สวัสดีค่ะทุกๆคนคุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความทางด้านกฎหมาย Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ในคลิปนี้นั้นเราจะมาอัปเดตข่าวสาร ซึ่งเป็นข่าวครึกโครมกันในประเทศสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือศาลสูงสุดในประเทศสหรัฐอเมริกา ได้กลับคำตัดสินในเคส Roe v. Wade เกี่ยวกับเรื่องสิทธิของผู้หญิงที่จะทำแท้งในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ในเรื่องนี้เป็นข่าวครึกโครมและมีเหตุการณ์ต่อมาค่อนข้างที่จะเยอะมาฟังรายละเอียดและติดตามอัปเดตข่าวสารนี้ด้วยกันค่ะ
ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่นะคะที่ส่งผลกระทบต่อทุกๆคนในอเมริกาเลย ไม่ว่าจะอยู่ในรัฐใด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่คิดว่าจะท้องหรือท้องไปแล้ว หรืออาจจะท้องในอนาคต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานั้นศาลสูง Supreme Court ได้กลับคำตัดสิน เคสที่เป็นเคสยืนแนวทางคำพิพากษามาโดยตลอด หรือว่าเคสที่เรารู้จักกันว่า Roe v. Wade นะคะ เคสนี้นะคะเกิดจากการตัดสินปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อคำพิพากษาถูกกลับนี้ทำให้ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแท้งภายใต้กฎหมายระดับประเทศอีกต่อไป เพราะศาลนี้คือศาลสูงสุด เวดเนี่ยเป็นชื่อของอัยการในยุคนั้น โรเนี่ยเป็นชื่อสมมติของนางนอร์มาแมคโควีเธอได้ฟ้องรัฐบาลก็เลยเป็นชื่อของเคสนะคะ Roe v. Wade Roe v. Wade เนี่ยเป็นเคสที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยก็เรียกว่าได้นะคะ เป็น landmark case อย่างหนึ่ง เป็นคำพิพากษาที่ยืนถึงสิทธิรากฐานการทำแท้งของผู้หญิง ทุกๆคนในประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่เกี่ยวกับสถานะ immigration นะคะ เป็นผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ทำแท้งในประเทศสหรัฐอเมริกา เคสนี้แจ้งไว้แล้ว เขาใช้ชื่อนามสมมุตินะคะ ชื่อเขาตั้งชื่อมาในยุคนั้นนะคะ เจนโร ก็คือคุณนอร์มาแมคโควีนั่นเองนะคะ เป็นหญิงสาวชาวเท็กซัสที่ต้องการทำแท้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในตอนนั้นการทำแท้งที่ถูกกฎหมายในรัฐเท็กซัสนั้นจำกัดเพียงแค่ว่าจะต้องทำแท้งได้เพียงแค่เพราะต้องช่วยชีวิตผู้หญิงที่ตั้งท้องเท่านั้น แปลว่าอะไรคะ ถ้าเกิดบังเอิญเรามีแฟนแล้วเราคบกันแล้วเราเกิดมีความสัมพันธ์แล้วบังเอิญพลาด เกิดท้องก่อนแต่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวที่มีความเคร่งครัดด้านศาสนานะคะ หรือในคู่สมรสที่เขาแต่งงานกันแล้ว แล้วยังไม่พร้อมที่จะมีลูก ไม่ว่าจะเป็นด้วยสถานะทางด้านการเงิน หรือว่าสถานะทางด้านสุขภาพ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีลูก หรือที่ร้ายไปกว่านั้น ถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่ถูกข่มขืน แล้วเกิดโชคร้ายได้ติดท้องขึ้นมา ส่วนมากแล้วคือพวกนี้นี่จะไม่สามารถทำแท้งได้เลย ถ้าไม่ใช่ว่าเป็นการทำแท้งเพื่อรักษาชีวิตแม่ของเด็กไว้ ส่วนนายเฮนรี่เวดนะคะเวดก็คืออัยการตามที่บอกไปเป็นอัยการของรัฐเท็กซัสในดัลลัสเคาน์ตี้นะตอนนั้น คดีเจนโรนี้นะคะ ยื่นฟ้องศาลว่ากฎหมายทำแท้งของเท็กซัสนั้นเป็นสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ร่างกายของฉัน ฉันท้องเอง ฉันควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะตัดสินได้ว่าฉันจะเก็บลูกในท้องของฉันไว้ไหม ฉันจะดำรงคงสถานะร่างกายให้ท้องต่อไปหรือเปล่านะคะ ในเคสนี้นั้นเจนโรชนะคดีในขั้นต้น แล้วก็มีการต่อสู้ขึ้นไปต่อไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นสูงสุด และในที่สุดศาลสูงสุด Supreme Court ก็ตัดสินให้โรนั้นชนะด้วยคะแนน เจ็ดต่อสอง นะคะ ให้ผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะเลือกในการตัดสินใจว่าจะทำแท้งหรือไม่ โดยให้เหตุผลว่ารัฐธรรมนูญนั้นให้สิทธิความเป็นส่วนตัวหรือ right to privacy นะคะ เป็นสิทธิ์ของความเป็นส่วนตัวของตนเอง ภายใต้ amendment ที่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญนะคะ กฎหมายนั้นกำหนดเอาไว้ว่ารัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่ารัฐไม่สามารถพรากชีวิตเสรีภาพ หรือทรัพย์สินโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการทางกฎหมาย และไม่สามารถปฏิเสธการคุ้มครองที่เท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายได้ รัฐธรรมนูญข้อนี้นะคะ จึงเป็นสิ่งที่ปกป้องสิทธิของผู้หญิง ว่าผู้หญิงนั้นสามารถเลือกเองได้ว่าจะทำแท้งหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะศาลก็ได้มีการประกาศให้สิทธิการทำแท้งที่กฎหมายระดับรัฐจะนำมาบังคับใช้นั้นขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงของการตั้งครรภ์ด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการปกป้องสุขภาพของผู้หญิงนั่นเองนะคะ และก็เป็นการปกป้องชีวิตที่อยู่ในท้องด้วย เพราะว่าชีวิตที่อยู่ในท้องใครจะเป็นคนเรียกร้องให้ เพราะเขาไม่สามารถที่จะออกมาพูดเองได้ โดยแบ่งออกเป็นสามช่วงนะคะ ก็คือช่วงไตรมาสแรกนะคะ นั้นสามารถให้ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เลือกเองได้ว่าจะทำแท้งหรือไม่ทำแท้ง ไตรมาสที่สองนะคะ ก็คือให้รัฐสร้างข้อบังคับขึ้นมา รัฐนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ประเทศ รัฐภายในรัฐแต่ละรัฐนั้นสามารถที่จะสร้างข้อบังคับขึ้นมาเองได้ แต่ห้ามไม่ให้แบนการทำแท้งเลยเพื่อปกป้องสุขภาพของแม่ และไตรมาสที่สามนั้น รัฐสามารถแบนการทำแท้งได้ เพื่อปกป้องชีวิตของตัวอ่อน คือถ้าแม่ท้องแก่แล้ว แล้วไม่อยากจะเอาลูกไว้ แล้วลูกโตขึ้นมากแล้วนะคะ การทำแท้งก็เป็นการทำลายชีวิตของตัวอ่อนซึ่งอยู่ในครรภ์แน่ๆนะคะ ถ้าหากว่าตัวอ่อนนั้นสามารถที่จะมีชีวิตรอดภายนอกมดลูกได้ ก็มีข้อยกเว้นเช่นกันนะคะ ว่าต้องรักษาชีวิตแม่ไว้ก่อน คำตัดสินนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าห้ามทำแท้งทั้งประเทศนะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นั้นเขาอยู่ในรัฐไหน เขาอาศัยอยู่ในรัฐไหน เขาอยู่ที่รัฐไหน ถ้าเขาอยู่ในรัฐที่กฎหมายของรัฐนั้นเขาห้ามทำแท้ง แล้วเขาต้องการทำแท้ง เขาก็ต้องเดินทางไปที่ รัฐอื่น แล้วก็ไปทำแท้งที่รัฐอื่นเอา คือไม่ได้มีกฎหมายห้ามทำแท้งทั่วประเทศ เพียงแต่ว่าห้ามทำแท้งในบางรัฐเท่านั้นนะคะ ท่านผู้พิพากษาแซมวล อาลิโตนะคะ ซึ่งเป็นผู้พิพากษาศาลสูงสุด ท่านหนึ่งในเก้าท่านนี้ ได้ให้ความเห็นไว้ว่าเคสโรนี้ตัดสินพลาดอย่างมหันต์ ตัดสินพลาดมาตั้งแต่ครั้งแรกเลย และสร้างความเสียหายมาก ในเรื่องของการแก้ปัญหาการทำแท้งของคนในประเทศสหรัฐอเมริกา เคสโรนี้ก่อให้เกิดการโต้แย้ง สร้างความแตกร้าวลึกในคนประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งพวกที่มีความเชื่อทางด้านศาสนาที่ต้องการที่จะเก็บการท้องเอาไว้ แล้วพวกที่ ไม่ได้มีความพร้อมที่นะคะที่จะตั้งครรภ์ต่อไป ทันทีที่ศาลกลับคำพิพากษานะคะ การบังคับใช้กฎหมายเปลี่ยนทันทีค่ะ พลิกเป็นหน้ามือเป็นหลังมือทันทีเลย โดยที่ทั้ง ห้าสิบ รัฐได้แบ่งการบังคับใช้คำพิพากษา แบ่งการบังคับใช้กฎหมายตามคำพิพากษาออกมาเป็น สาม ส่วน ตามสิ่งที่เรียกว่า trigger law นะคะ trigger law นั้นก็คือกฎหมายนั้นน่ะมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะบังคับใช้ ในเมื่อไหร่และส่วนใดบ้างนะคะ จะบังคับใช้หรือไม่ นั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่จะมา trigger จะมาทำอะไรให้เกิดขึ้นบ้างที่ต้องได้ใช้ ทั้งหมด ห้าสิบ รัฐนั้นแบ่งออกมาเป็น สี่ ส่วน ส่วนแรกนะคะ รัฐสีแดง ก็คือรัฐที่บังคับใช้กฎหมายตามคำพิพากษาทันที เราจะเห็นได้ว่ามี สาม รัฐก็คือที่ เคนตักกี้ ลุยเซียนา แล้วก็ เซาท์ดาโกตา และส่วนที่สองนะคะ ก็คือรัฐสีส้ม รัฐสีส้มก็คือรัฐที่บังคับใช้กฎหมายตามคำพิพากษาภายใน สามสิบ วัน ก็คือรัฐไอดาโฮ เทนเนสซี แล้วก็เท็กซัส ส่วนที่สามนะคะ รัฐที่มีสีเหลือง สีออกครีมเนี่ยนะคะ ก็คือรัฐที่จะบังคับใช้กฎหมายตามคำพิพากษาในเร็วๆนี้แหละ แต่ว่ารอการยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่ในระดับรัฐอื่นๆก่อน อย่างเช่นอัยการของรัฐหรือว่าผู้ว่าการของรัฐ ก็จะมีพวก อาร์คันซอ มิสซิสซิปปี มิสซูรี นอร์ทดาโคตา โอคลาโฮมา ยูทาห์ และไวโอมิง ส่วนรัฐที่สี่นะคะ จำพวกที่สี่ก็คือรัฐที่มีสีม่วง รัฐพวกนี้จะไม่บังคับใช้กฎหมายห้ามทำแท้งเลย เพราะถูกคำสั่งศาลระงับเอาไว้ แต่คาดว่าจะมีการนำกลับมาใช้ก็ได้ เราจะเห็นว่ามันมีสีเทาที่เหลืออยู่ด้วยนะคะ สีเทาที่เหลืออยู่นี้ก็จะเป็นรัฐที่ ยังทำแท้งได้ไม่มีปัญหา หนึ่งในนั้นนะคะ แคลิฟอร์เนีย หนึ่งในนั้น โอเรกอน หนึ่งในนั้น เนวาดา หนึ่งในนั้นนะคะ นิวเม็กซิโก มีวอชิงตันด้วยนะคะ เราจะเห็นอิลลินอยส์ก็มีนะคะ เราจะเห็นรัฐพวกนี้ยังสามารถ นิวยอร์ก เพนซิลเวเนียนะคะ ยังสามารถที่จะทำแท้งได้อยู่ คำพิพากษาของศาลสูงนี้นะคะ สร้างความไม่พอใจแล้วก็สร้างความแตกแยกให้กับคนอเมริกันเป็นอย่างมาก ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็มีการประท้วงในหลายเมืองทั่วประเทศ ฝ่ายที่เห็นด้วยก็ออกมาเฉลิมฉลองกัน คำพิพากษานี้นะคะ เป็นคำพิพากษาที่ส่งผลกระทบมาก เพราะว่า ในรัฐที่เป็นสีแดงคือผลบังคับใช้ทันทีอ่ะอย่างเช่นเคนตักกี้เนี่ยนะคะ หรือลุยเซียนาเนี่ยนะคะ ผู้หญิงที่เขากำลังนั่งรออยู่ในห้องล็อบบี้ กำลังรอเข้าไปทำแท้ง พอศาลออกคำพิพากษามาปุ๊บ คุณหมอต้องเดินออกมาที่ห้องล็อบบี้ แล้วก็บอกกับผู้หญิงเหล่านั้นว่าขอโทษด้วยนะ ฉันทำแท้งให้คุณไม่ได้แล้ว เพราะศาลมีคำสั่งออกมาแบบนี้ ผู้หญิงทุกคนที่นั่งรออยู่ตรงนั้น ต้องกลับบ้านไปและยังคงเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์อยู่ ท่านผู้พิพากษาให้ความเห็นเอาไว้ว่า นับจากนี้ต่อไป เราคือผู้พิพากษาศาลสูงสุดนั้น อาจจะมีการรื้อเคสเก่าๆ ขึ้นมาพิจารณาใหม่ และอาจจะมีคำตัดสินที่เปลี่ยนไปก็ได้ ในเรื่องที่เกี่ยวกับ gay marriage gay right แล้วก็ contraception หมายความว่าการแต่งงานของคู่สมรสเพศเดียวกัน สิทธิต่างๆที่คู่สมรสเพศเดียวกันมี หรือสิทธิต่างๆที่พวกเกย์มีนะคะ สาม ก็คือสิทธิเกี่ยวกับการเอาพวกอุปกรณ์ที่ป้องกันท้องนะคะ เช่นถุงยาง หรือว่า Plan B นะคะ ยาที่เอาไว้กินป้องกันท้อง หมายความว่าคดีเก่าๆที่ตัดสินไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้สิทธิของคนที่เป็นเกย์ การให้สิทธิของการแต่งงานคู่สมรสเพศเดียวกันที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายไปแล้ว จะมีการกลับคำพิพากษาโอกาสที่จะมีนั้นเกิดขึ้นได้ เพราะท่านผู้พิพากษาท่านนี้พูดออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วสิคะ คราวนี้มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการทำแท้งแล้วคราวนี้สิทธิมันโดนไปหมดเลยนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของการทำแท้งเนี่ยประเด็นมันมีอยู่แค่คำถามเดียว เดี๋ยวลองถามคุณก็ได้นะคะ แต่ขอกรุณาแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะคะ ว่าคุณคิดเห็นยังไงว่าเรื่องนี้คำถามมีอยู่แค่ประเด็นเดียวคือ เมื่อไหร่ที่ถือว่าเป็นจุดที่มีชีวิต บางคนเขาถือว่าจุดที่มีชีวิตเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นเลยในท้องของแม่ บางคนถือว่าชีวิตนั้นเกิดขึ้นมาเมื่อเด็กสามารถขยับตัวได้หรือมีหัวใจ บางคนถือว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อออกมาจากท้องแม่เท่านั้น เพราะเขาจึงจะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง หรือเมื่อถึงจุดที่เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีท้องแม่ คำถามนี้เป็นคำถามโลกแตก เพราะว่าถามใครก็จะได้คำตอบที่แตกต่างกัน ถามคุณหมอก็จะได้คำตอบแตกต่างกันในทางการแพทย์ ถามนักวิทยาศาสตร์ ถามผู้ที่มีความเชื่อทางศาสนา ก็จะได้คำตอบหนึ่ง ถามนักสังคมศาสตร์ก็จะได้อีกอย่างหนึ่ง ถามนักกฎหมายก็จะได้อีกอย่างหนึ่ง เป็นคำถามโลกแตก ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หาจุดจบไม่ได้ในเรื่องของการทำแท้งนะคะ แล้วแต่ละคนก็จะมีจุดยืนที่ค่อนข้างที่จะ แข็งนะคะ มีไม่ค่อยจะลงรอยกัน ทำให้มันเป็นปัญหาที่สร้างความแตกแยกขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาณตอนนี้นะคะ จากคำตัดสินที่ออกมาเนี่ยนะคะ สร้างให้เกิดว่าถ้าเกิดผู้หญิงทำแท้ง แล้วเกิดในอยู่ในรัฐที่ทำแท้งไม่ได้ ต้องเดินทางไปรัฐอื่น ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ทำให้บริษัทหลาย ๆ บริษัทนั้นก็มีการช่วยเหลือพนักงานนะคะ ด้วยการประกาศออกมาว่าพนักงานจะไปทำแท้งในรัฐที่เขาต้องเดินทางไปทำแท้งนะคะ ก็จะมีการช่วยค่าใช้จ่ายนะคะ ในรูปนี้นะคะก็จะเห็นเลยว่าบริษัทเหล่านี้นั้นเขายินดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพนักงาน ให้สามารถเดินทางไปทำแท้งได้ เพราะถือว่าเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะคะ หนึ่งในนั้นก็แน่นอนนะคะ Meta ก็คือ Facebook เก่าของเรา Disney ด้วยบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ Levi's Warner Brothers แม้กระทั่ง Lyft แล้วก็ Yelp ด้วยนะคะ Uber Nike Citibank ด้วยเช่นกัน บริษัทเหล่านี้นะคะ ยินดีช่วยเหลือออกค่าใช้จ่ายให้พนักงานไปทำแท้งได้
ในเรื่องนี้นะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันกระทบกับสิทธิของผู้หญิงทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐที่มีผลกระทบโดยตรง ดังนั้นในเรื่องนี้นั้นทางประธานาธิบดีไบเดนจึงไม่นิ่งเฉย และเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่เปลี่ยนกฎหมายได้ไม่ทัน และไม่สามารถที่จะกลับคำพิพากษาของศาลได้ ดังนั้นประธานาธิบดีไบเดนล่าสุดนี้จึงได้มีการเซ็นคำสั่งของผู้บริหาร หรือ Executive Order ได้เซ็นในวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม โดยคำสั่งนี้นั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้องให้ประชาชนยังสามารถเข้าถึงบริการที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือให้มีบุตรและการทำแท้งได้ และได้ออกคำสั่งให้กับหน่วยงานของรัฐก็คือกระทรวงสุขภาพและบริการมนุษย์ หรือ Health and Human Services หรือที่มีชื่อย่อว่า เอช เอช เอส ให้ดำเนินการตามคำสั่ง และส่งรายงานภายใน สามสิบ วัน โดยจะให้มีผลในการดำเนินการนั้นทั่วประเทศ ให้สามารถที่จะมีบริการที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือให้การมีบุตรได้ และ เกี่ยวข้องกับบริการในการทำแท้ง รวมทั้งการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลด้วย
ข่าวนี้เป็นข่าวที่ดังไปทั่วโลกที่เพื่อนบ้านของเรานะคะ ทั้งแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนั้นทราบข่าวประกาศออกมาเลยว่ายินดีต้อนรับถ้าคุณจะเดินทางมาในประเทศเราเพื่อที่จะทำแท้ง ทางนายกจัสตินทรูโดนะคะของแคนาดานั้นได้มีการประกาศออกมาแล้วว่าอนุญาตให้ชาวอเมริกันเดินทางเข้ามาที่แคนาดาเพื่อทำแท้งได้ ในมุมมองของทางเศรษฐกิจนะคะ คุณลองมองดูว่าเวลาที่คนคนนึงจะเดินทางไปทำแท้งเนี่ยมันไม่เหมือนเดินเข้าไปซื้อของใน Walmart แล้วเอาออกมา ไม่เหมือนเดินไปเซเว่นแล้วออกมา คือมันไปถึงก็ต้องมีการพักฟื้นใช่ไหมคะ อาจจะต้องนอนพักสักหนึ่งวันสองวัน จะต้องมีค่าเดินทาง มีค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่ากิน ค่าอยู่ รวมทั้งบางคนถ้าเกิดว่าแบบโศกเศร้ามากๆ ก็อาจจะแบบเอองั้นก็ไปสถานที่พักผ่อนหย่อนใจไปที่เที่ยวต่างๆด้วย เงินเหล่านี้ที่สมควรที่จะอยู่ในรัฐเหล่านั้น หรืออาจจะอยู่ในแค่ในประเทศนะคะ ก็ไหลออกไปที่แคนาดา ไหลออกไปที่เม็กซิโก เงินเหล่านี้ที่ควรจะอยู่ในประเทศนะคะ ก็ไหลออกไปด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้นะคะ ล่าสุดแล้วทางฟลอริดาก็มีการประกาศจุดยืนออกมาเลย ทางฟลอริดาไม่ต้องการที่จะให้มีปัญหาตรงนี้นะคะ ประกาศจุดยืนออกมาเลยว่าในรัฐฟลอริดานั้นให้สามารถทำแท้งได้จนถึงอายุครรภ์ ยี่สิบสี่ สัปดาห์จากเมื่อก่อนนี้นะคะ ไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายการทำแท้ง ฟลอริดาหลังจากที่ศาลออกมาตัดสินนั้น ฟลอริดาบอกเลยว่าสามารถทำแท้งได้มากจนถึงอายุครรภ์ ยี่สิบสี่ สัปดาห์นะคะ แน่นอนว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีการฟ้องศาลอุทธรณ์กันอีกแน่นอนนะคะ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะว่าที่ท่านผู้พิพากษาให้ความเห็นเอาไว้ว่าอาจจะมีการกลับคำพิพากษาในอนาคตอีก ในคำพิพากษาอื่นๆที่เป็นคำพิพากษาที่ตั้งธงปักหลักไว้ในการให้สิทธิ์ของเกย์ในการให้สิทธิ์การคุมกำเนิดนะคะ ก็จะตรงนี้คือเป็นสิ่งที่จะมีผลกระทบกับ Immigration ในอนาคต หลายๆคนที่เป็นคู่รักเพศเดียวกันนะคะ อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าศาลกลับคำพิพากษาใดๆ อันเป็นสิทธิของคู่สมรสที่เป็นเพศเดียวกัน เราก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นผลกระทบกับ Immigration โดยตรง
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กับใคร ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เขาได้ดูด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้รับแจ้งเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆค่ะ อย่าพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ